สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตอีกแล้วนะครับที่ ที เอส Tractor นะ ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สาขาหนึ่งครับของเสียพิทักษ์นะครับ วันนี้เราก็มาวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะ เสียใหญ่เรียกตัวมา ช่วงหลังๆก็จะเรียกแบบช่วงปลายเดือนนะครับ ต้นเดือนไม่ค่อยได้มานะ โอ้วันนี้รถเข้าใหม่เยอะเลย ลูกพี่ยังไม่มาครับ ก็รอก่อนนะ เราก็มาชมบรรยากาศรอก่อน สนใจคันไหนก็เหมือนเดิมครับรายละเอียดราคา ติดตามได้ทางออกัสโปรนะครับโอ้มีรถเกี่ยวมาด้วย
รถเกี่ยวตัวเล็กเข้ามาคันหนึ่งครับ
รถเกี่ยวเล็ก มีรถเกี่ยวใหญ่ไหมพี่
รถเกี่ยวใหญ่ตอนนี้ยังไม่มี
แล้วพี่ได้เกี่ยวไหมปีนี้
น่าจะได้เกี่ยว
เราจะมีมาใช่ไหม
น่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ รอจังหวะอยู่
รอจังหวะ
ครับ
ยังไม่ต้องรีบนะช่วงนี้
ยังไม่ต้องรีบ
อันนี้พี่ช่างนะครับ ประจำร้าน ถึงหน้าเกี่ยวแกก็ไปเกี่ยวนะ ปีที่แล้วคันไหนอ่ะ
ปีที่แล้วผมขับโอ๊ต
โอ๊ต โอ๊ตเจริญ ขายออกไปแล้วเนาะ
ขายแล้วครับ
ก่อนหน้านั้นก็ไทยเซ็งหรือเปล่า
ไทยเสงไทยเสงซุปเปอร์มด
ได้ขับทุกปีนะครับ
นั้นก็ขายไปแล้ว
แต่ว่าปีนี้ยังยังไม่มี
ปีนี้ยังไม่มี
ขับคันไหนก็ได้เนาะ
อันไหนก็ได้
แล้วแต่ลูกพี่จะหามาให้นะครับ
ครับ
ยังไม่ถึงช่วงครับ เดี๋ยวแกก็ซื้อมาเนาะ
เดี๋ยวก็ซื้อมา
ให้มันใกล้ๆหน้าเกี่ยวก่อน
ครับช่วงนี้ก็ดูดูไว้อยู่แต่ราคายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
อืม
ครับ
เกี่ยวเสร็จก็ขายเหมือนเดิมนะครับรอติดตาม
เดี๋ยวเสร็จก็ขายเหมือนเดิมครับ
แต่พี่ก็ได้ขับทุกปีนะ
ครับ
กี่คันนะพี่ปีหนึ่ง
ก็อยู่ประมาณสองถึงสามคัน
สองถึงสามคัน ก็รอติดตามครับ เดี๋ยวก็มานะ แต่ว่าตอนนี้มีมาแล้วคันหนึ่ง แล้วไอ้คูโบตามีไหมพี่
โบต้าจะอยู่ที่สาขาสองมี ดี ซี หกศูนย์
อ๋อ
ครับ
คูโบต้าเราได้ออกงานไหม
คูโบต้าก็อ่าพอดีคนขับค่อนข้างจำกัด
อืม
ครับก็จะส่วนหนึ่งก็จะประจำเป็นช่างประจำอยู่ที่อู่คอย service ช่วงหน้างาน
แต่เห็นออกงานอยู่นะใช่ไหม
ก็ออกออกงานด้วยครับ
แต่ว่าอยู่อยู่นี่พี่แกจะขับประจำเนาะ
ออกงานด้วยตาม ครับ
อยู่นี่จะออกงานทุกปี เสียแกทำทำนาไหมพี่
ทำเหมือนกันแต่ส่วนมากจะให้ลูกน้องทำพอได้แบ่งกันกิน
ทำเนาะ อืมกี่ไร่อ่ะ
ของแกก็น่าจะร่วม สามสิบกว่าน่าจะได้
สามสิบอ๋อทำไว้กินเอง
ทำไว้กินเองทำไว้กินครับ
เอาไว้เลี้ยงช่างเนาะ
ครับเอาไว้ <laughs> เอาไว้กินกับช่างในบริษัทนี่แหละครับ
ครับผม
บุคลากรค่อนข้างเยอะ ปีนึงก็
เลี้ยงข้าวกี่มื้อวันหนึ่ง
เลี้ยงข้าวถ้าเกิดว่าตกช่วงเย็นด้วยก็คือเลี้ยงตอนเย็นด้วย ตอนช่วงเช้าทำมาจากบ้านก่อนทำงาน
แล้วปกติเลี้ยงกี่มื้อ อ๋อตอนเช้ากินมาครับ
แล้วก็จะมีมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นเนี่ย ถ้าถ้าได้ทำล่วงเวลาหน่อยหรือว่าใครติดภารกิจได้ทำช่วงเย็นก็ต้องต้องได้กินข้าวเย็นด้วย
ครับผม วันนี้รถเข้าเยอะ ดูเยอะกว่ารอบก่อน
ก็มาคันหนึ่งครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆก็ขายออกไปเรื่อย
ครับ
ก็มีตีเทิร์นเข้ามาส่วนหนึ่งก็ซื้อเข้ามาส่วนหนึ่งครับ
เดี๋ยวดูนะ รอบนี้ดูแบบเต็มนะเต็มลานตรงนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นประมาณกลางๆตัวใหญ่ก็จะมีมาไม่กี่ตัวเพราะตัวใหญ่ออกไปเยอะครับเพราะว่าลูกค้า ขยับไซส์
รถไถเนาะ
ใช่ครับหน้างานหน้าหน้างานเขาก็
อันนี้เป็นรถตีเทิร์นมา
เขามีหน้างานใหญ่ขึ้นอย่างรับเหมาถมที่อะไรเงี้ย
ครับผม
ทำงานก่อสร้างรับเหมาเขาก็จะใช้ตัวใหญ่หน่อย เขามีตัวเล็กเขาก็จะเอามา turn
มีกระบะมาด้วย
กระบะก็มี
อันนี้ชมคร่าวๆก่อนนะครับ เรื่องรายละเอียดราคาก็
กระบะอยู่สองสามคันแล้วก็จะมีรถ
ครับผม
รถเข็น รถเข็นเข้ามาใหม่ก็คันนึงก็มีสิบล้อคันนึง
ดูไว้ครับ รายละเอียดราคาติดตามออกัสโปรนะครับ คันนี้น่าจะอยู่นะรอบที่แล้วก็เห็นอยู่ นะรถขนวัว ราคาน่าใช้ครับถูก
ไป นะยังมันมีหนูนะ
คันนี้บิวใหม่นะ
ใช่
สีเงาเงาเลยนะ แอล วัน สี่สิบสาม ครับ
อันนี้ก็เก็บสภาพ เก็บสภาพ นอก
โอ้ นิ่มๆเลย ตัวหลังคาก็สวยครับ เสียงหวานมาก ผมยังไม่รู้ราคานะครับ ช่องของเราก็อาจจะแบบ พาชมคร่าวๆก่อน คันนี้น่าใช้ทำบิ้วใหม่ได้สวยนะครับแล้วก็ เสียงเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับนิ่มๆเลย มีรถเก๋ง Honda เดี๋ยวต้องดูตูดครับผม ไม่แน่ใจว่ามันคือรุ่นอะไร แอคคอร์ด รถไทยแชมป์ ข้างในก็ โล่งนะ โล่งขึ้นนะครับตรงนี้ สูบน้ำขายไหมเนี่ย ยังยาวเลยอ่ะ ท่อก็ใหญ่ครับ ยาวมาก เอาเนี่ยนะพี่แกบอกมีสิบล้อเข้ามาด้วยคันหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นรถขนอ้อย ดูครับ ต่อยื่นหน้ายื่นหลังเลยนะ ต่อกระบะ ดำไหมเนี่ย ไม่ดำ ดำไหม มันมีอันนี้อยู่ แต่อันนี้ยึดน็อตครับ มันมีไอ้เนี่ยอยู่เนี่ย แต่ว่าทำไมตรงนี้ยึดน็อตอ่ะ มีดำอยู่นะ ว่าเขาไม่ใช้ดำเหรอ ตรงนี้ก็เริ่มโล่งแล้วครับ เนี่ย ฝั่งตรงนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูส่วนแยกอะไรนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ โล่งนะโล่งขึ้นครับ จัดระเบียบใหม่ นี่ เป็นอะไรแยกนะครับ ฝั่งนี้ต้องมาดูเอานะ เป็นรถไถแยกอะไร ยาง ยางก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็มันต้องมาดูเอา ล้อกันจม อันนี้คานนะคานใบดัน คานบนคานล่างมีนะ รอบก่อนๆมันอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เขาก็ย้ายมาตรงนี้แหละ มาจัดระเบียบใหม่นะครับ เป็นสัดส่วนแล้ว คานบนคานล่าง อันนี้ ดูเอานะ น่าจะเป็นชุดคานเหมือนกันนั่นเนี่ย คานแล้วก็อันโน้นก็ ลิฟต์ยกรถ ลิฟต์ยกยังอยู่นะ อันนี้รถไทยเดินตามด้วยเนี่ย เนี่ยโครง สหลิ่ม รถตักไม่สู้ อันนี้รอบก่อนอยู่ฝั่งโน้นนะ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว คันนี้ก็ตามสภาพนะเครื่องไม่ติด หรือว่าจะแยกเป็นอะไร นากาโน่หรือเปล่าตัวนี้ อันนี้คาน โครงผาน โครงผานครับ คราด คราดมีนิดหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้า หก ตามสภาพ อันนี้ผ่านอะไร ยกร่องหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ฝักปุ๋ย มีสองตัวนะ อันนี้ก็ใช่มีถัง มันตามสภาพครับ อันนี้โรตารี่ครับ ผานก็เยอะขึ้นนะ ผานมีหลายพวงนะครับ ผ่าน โรตารี่ หนึ่งสองสาม มีหางตัดหญ้าด้วย แปดสิบห้าเซน ของอะไรอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นของใหม่เลย อันนี้เม็ดยี่สิบ โอเค สาขาหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ รายละเอียดราคาก็เหมือนเดิมครับ ติดตามชมทางออกัสโปรนะครับ ช่องเราก็ ประมาณนี้นะครับ